สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะพามาถักต้นคริสต์มาสจิ๋วกันนะคะ ไว้ใช้สำหรับตกแต่งต้นคริสต์มาสค่ะ ส่วนไหมพรมที่ใช้นะคะ ก็จะใช้เป็นไหมแบบไหนยี่ห้อใดก็ได้ค่ะ ส่วนเข็มนะคะ ถ้าเราใช้ไหมพรมเส้นใหญ่ เราก็ใช้เข็มหัวใหญ่ ถ้าเราใช้ไหมพรมเส้นเล็ก เราก็ใช้เข็มที่หัวเล็กนะคะ ตอนนี้ก็พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปถักกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มด้วยการใช้ไหมนะคะ พันไปที่นิ้วชี้ค่ะ ทั้งหมด3ห่วงนะคะ จะมี3ห่วงอยู่บนนิ้วของเรา จากนั้นก็ใช้เข็มนะคะ สอดเข้าไปแล้วก็ดึงไหมค่ะ เส้นที่3ลอดผ่านออกมา ดึงให้ลอดผ่านทั้งสองเส้นนะคะ เมื่อได้แล้วก็ให้ ถักโซ่1ค่ะ จากนั้นก็ถัก X นะคะ ลงไปในห่วง ทั้งหมด 10x ค่ะ เมื่อได้ 10x แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดึงไหมนะคะ ให้ห่วงมัน รูดเข้าหากันนะคะ เราจะดึงรูดไหมเส้นนี้ดึงให้แน่นๆนะคะ จากนั้นก็ดึงปลายไหมอีกครั้งหนึ่งค่ะ ดึงให้แน่นเลยค่ะ ห่วงมันก็จะเล็กลงนะคะ เริ่มถักแถวต่อไปนะคะ ตอนนี้เราก็ถัก เชื่อมต่อนะคะ เชื่อมต่อให้เป็นวงก่อน ให้แทงเข็มไปใน หลักแรกค่ะ หรือว่า x แรกที่เราถัก แล้วก็ถัก C นะคะ ถัก C ลงไปในหลักนี้ เมื่อได้แล้วขึ้นโซ่1ค่ะ ในหลักต่อไปนะคะ เราจะถักแบบ แทงเข็มเข้าไปนะคะ ตรงเส้นหลังนะคะ เราจะถักเกี่ยวเฉพาะเส้นหลังค่ะ ถักทั้งหมด 5 หลักนะคะ เมื่อได้ครบแล้วนะคะ ให้ขึ้นโซ่1โซ่ เสร็จแล้วก็พลิกกลับค่ะ ให้ถักลงไปในหลักแรกนะคะ ในแถวต่อไปก็ถักเกี่ยวเฉพาะเส้นหลังเหมือนกันค่ะ ถัก x ไป2หลักนะคะ ต่อไปในหลักที่3ค่ะ ถัก v ค่ะ ถัก v ก็คือถัก x 2 ครั้งในหลักเดียวกัน แล้วก็ถัก x นะคะ อีก2หลักค่ะ เมื่อได้แล้วนะคะ ก็ขึ้นโซ่1พลิกกลับ แถวต่อไปก็ถักเหมือนเดิมค่ะ ถักลงไปในหลักแรกแต่ว่าเกี่ยวเฉพาะเส้นหลังนะคะ ถักทั้งหมด 3x ค่ะ เราจะถักในหลักต่อไปนะคะ เราจะถัก V นะคะ ในการถัก V นะคะ ก็คือเราจะถักลงไปใน x ของแถวก่อนหน้านี้นะคะ ก็คือ x ที่2ที่เราถัก V ค่ะ หลักที่เหลือก็ถักหลักละ 1x ค่ะ ในการถัก V นะคะ ก็คือแถวที่เราก่อนหน้านี้แถวนี้นะคะ ที่เราถัก V จะอยู่ในหลักนี้ ถ้าเราพลิกกลับใช่ไหมคะ เราพลิกกลับแล้วถักกลับมา เราก็จะถัก V ลงไปในหลักนี้นะคะ ก็คือ x ค่ะ x ที่2 เพราะว่าใน1หลัก ถ้าเราถัก v ใน1หลักมันมี 2x ใช่ไหมคะ เราก็จะถัก v ของอีกแถวหนึ่งลงไปให้มันตรงกับ x ที่2ของ v นะคะ เสร็จแล้วก็ขึ้นโซ่ค่ะ ถัก x นะคะ ลงไปในหลักแรก ทั้งหมด 3x ค่ะ หลักต่อไปถัก v นะคะ v ก็จะอยู่ตรงกับ x ที่2นะคะ x ที่2ของแถวก่อนหน้านี้ หลักที่เหลือก็ถักหลักละ 1x ค่ะ ขึ้นโซ่หนึ่งนะคะ เมื่อเสร็จแถวแล้ว แล้วก็พลิกกลับค่ะ ถัก X ลงไปในหลักแรก หลักที่2หลักที่3หลักที่4หลักต่อไปก็จะเป็น V นะคะ x ที่1กับ x ที่2ถัก V ลงไปใน x ที่2ค่ะ x ที่2ของแถวก่อนหน้านี้นะคะ หลักที่เหลือก็หลักละ 1x เสร็จแล้วก็ขึ้นโซ่1ค่ะ พลิกกลับ ถัก x ลงไปในหลักแรก หลักที่2หลักที่3แล้วก็หลักที่4นะคะ ต่อไปในหลักที่5นะคะ ก็จะเป็น V ค่ะ ส่วนในหลักที่เหลือต่อไปก็หลักละ 1x นะคะ เมื่อเสร็จแล้วก็ขึ้นโซ่1โซ่ค่ะ พลิกกลับ ถัก x ลงไปในหลักแรกนะคะ หลักที่2หลักที่3หลักที่4หลักที่5ค่ะ หลักต่อไปนะคะ ก็จะเป็น V หลักที่เหลือก็จะถักหลักละ 1x ค่ะ เมื่อถักเสร็จแล้วก็ขึ้นโซ่1โซ่นะคะ พลิกกลับ แล้วก็ถัก x ลงไปในหลักแรกค่ะ x ที่2 x ที่3 x ที่4 x ที่5หลักต่อไปนะคะ ก็ถัก V ค่ะ ถัก V เสร็จแล้ว หลักที่เหลือก็ถักหลักละ 1x ค่ะ ถักไปจนสุดแถว เมื่อถักสุดแถวแล้วก็ขึ้นโซ่1โซ่ พลิกกลับค่ะ ถัก X ลงไปในหลักแรก หลักที่2หลักที่3หลักที่4หลักที่5หลักที่6ค่ะ หลักต่อไปก็ถัก V นะคะ ส่วนหลักที่เหลือก็ถักหลักละ 1x ไปจนสุดแถวค่ะ เมื่อเราถักมาจนสุดแถวนะคะ ถักเมื่อสุดแถวแล้วนะคะ ก็ขึ้นโซ่1โซ่ค่ะ พลิกชิ้นงานกลับ ถัก X ลงไปในหลักแรก หลักที่2หลักที่3หลักที่4หลักที่5หลักที่6หลักต่อไปนะคะ ถัก V ค่ะ ถัก V เสร็จแล้ว หลักที่เหลือก็ถักหลักละ 1x นะคะ ขึ้นโซ่1พลิกชิ้นงานกลับ ถัก X ลงไปในหลักแรก หลักที่2หลักที่3หลักที่4หลักที่5หลักที่6หลักที่7ในหลักถัดไปค่ะ ก็ถัก V เมื่อถัก V เสร็จแล้วนะคะ ในหลักที่เหลือต่อไปค่ะ ก็ถักหลักละ 1x ไปจนสุดแถวเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ ขึ้นโซ่1นะคะ ตอนนี้ ความสูงความกว้างของต้นคริสต์มาสนะคะ ก็เอาตามที่เราชอบได้เลยนะคะ ถ้าเราอยากให้ต้นมันสูงกว่านี้และกว้างกว่านี้เราก็ถักเพิ่มไปเรื่อยๆค่ะ อันนี้เราจะถักแค่นี้นะคะ เมื่อถักเสร็จก็ตัดไหมได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะเราจะถักต้นนะคะ ต้นของ ลำต้นของคริสต์มาสค่ะ เราจะใช้เป็นไหมสีน้ำตาลค่ะ เราจะถักให้อยู่ตรงกลางนะคะ ตรงนี้ ถักทั้งหมด3หลักนะคะ ทำโซ่ ที่ไหมสีน้ำตาล แล้วก็ดึงผ่านค่ะ จากนั้น ดึงไหมลอดผ่าน แล้วก็ถักขึ้นโซ่1โซ่ค่ะ ต่อไปนะคะก็ถัก X ค่ะ ถัก X ลงไปในหลักต่อไป ปลายไหมก็ถักเก็บไปเลยนะคะ ถักอีก 1x ค่ะ เราจะถักแค่3หลักนะคะ ขึ้นโซ่1พลิกกลับ แล้วก็ถัก X นะคะ ลงไปในหลักแรก ถักอีก 2x นะคะ แถวนี้ก็จะมีทั้งหมด 3x เสร็จแล้วก็ขึ้นโซ่1ค่ะ ตัดไหมได้เลยนะคะ ดึงปลายไหมเผื่อไว้เย็บด้วยค่ะ ต้นคริสต์มาสนะคะ ก็ ถักไว้ใช้สำหรับตกแต่งนะคะ ตกแต่งต้นคริสต์มาสค่ะ ดึงให้แน่น แล้วก็สอยเก็บปลายไหมให้เรียบร้อยนะคะ สอยเก็บซ่อนไว้นะคะ วิธีการเก็บปลายไหมก็เอาที่เราถนัดเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ตัดปลายไหมเลย อันนี้ก็เป็น ลำต้นของต้นคริสต์มาส ปลายไหมตรงนี้นะคะ ก็ตัดเลย ส่วนปลายไหมที่เราจบงานของ ต้นคริสต์มาสสีเขียวนะคะ ก็ใช้เข็มสอยแล้วก็เก็บค่ะ เสร็จแล้วก็ตัดปลายไหมเลยค่ะ ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถักง่ายๆค่ะ ใช้เวลาไม่มากนะคะ ก็จะได้ต้นคริสต์มาสน่ารักน่ารักไว้ใช้สำหรับตกแต่งค่ะ ตรงนี้เราก็จะ ใส่โซ่ไข่ปลานะคะ เพื่อที่จะเอาไป ห้อยหรือว่าเอาไปแขวนกับต้นคริสต์มาสค่ะ หรือว่าจะทำเป็นพวงกุญแจก็ได้นะคะ ตรงนี้ก็อาจจะใช้เป็นไหมหรือเป็นด้ายก็ได้นะคะ ผูกติดกับตรงนี้แล้วก็เอาไปผูกกับต้นคริสต์มาสก็ได้ค่ะ เรียบร้อยนะคะ ต้นคริสต์มาสค่ะ มาถักตามกันได้นะคะ วิธีการถักก็ง่ายๆ ใช้เวลาไม่มากค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปในครั้งต่อๆไปด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ